สวัสดีค่ะนางปิมนะคะวันนี้เราก็จะมาอยู่ในวลาข้อเก่งได้ข้อที่87กัน,นะคะ่ะโจทย์บอกว่า x ยกกำลัง2นะคะบวกกับ x แล้วก็บวกกับ1มีค่าเท่ากับ0โดยที่ x นะคะไม่เท่ากับ0นั่นเองแล้ว x ยกกำลัง5นะคะบวก x ยกกำลัง4บวก1เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่อ่ะก่อนอื่นนะคะข้อนี้ก็คือ เรามาดูที่ประโยคที่เขาให้มาก่อนนะคะสมาการที่เขาให้มาเนี่ยถ้าเราเอามาหาร x ทั้งสมการเนี่ยอะ่ะเดี๋ยวจะมายกมาเขียนใหม่นะคะก็เป็น x ยกกำลังสองบวก x บวก1เท่ากับ0จากนั้นเราก็จะหารด้วย x ทั้งสมการเลยตรงนี้ก็หาร x นะคะศย์ก็หารด้วย x เ,เหมือนกันโอเคดังนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็จะเหลือเป็น x ยกกำลังสองหารด้วย x นะคะจะเหลือเป็น x ตัวเดียวนั่นเอง จากนั้นเราก็จะบวกกับ1น,นะคะ x หาร x ได้1แล้วก็ตรงนี้เนี่ยได้เป็นเศษ1ส่วน x เศษ1ส่วน x นะคะข้างนี้ก็จะเหลือเป็น0ดังนั้นถ้าเราย้ายเศษ1ส่วน x ไปลบเนี่ยเราก็จะได้เป็น x บวก1นะคะมีค่าเท่ากับก็จะได้เป็นติดลบนะคะลบเศษ1ส่วน x นั่นเองค่ะลบเศษ1ส่วน x นะโอเคได้เป็นแบบนี้เลย อ่ะเดี๋ยวเราก็จะเก็บไว้ก่อนนะคะแล้วก็จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะคะก็คือเป็นที่คำถามของเขานะคะก็จะได้ว่า x ยกกกำลัง5บวก x เยกกกำลังสนะคะแล้วก็จากนั้นบวกกับอีก1นเนี่ยตรงนี้นะคะจะมีค่าเป็นอาจจะมีค่าเท่ากับตรงนี้นะคะก็ได้ว่าถ้าเรามาดูที่สองตัวแรกกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดึงตัวร่วมเป็น x ยกกำลัง4ออกมาเนี่ยเราก็จะได้ว่าตรงนี้จะเป็น x ยกกำลัง4แล้วข้างในนะคะข้างในตรงนี้เนี่ย x ยกกกำลัง5นะคะหารด้วย x ยกกำลัง4ก็จะเหลือเป็น x แล้วก็จากนั้น x ยกกกำลัง4หารด้วย x ยกกกำลัง4นะคะพอดึงตัวร่วมออกไปแล้วเนี่ยก็จะเหลือเป็น1นั่นเองจากนั้นก็บวกอีก1นั่นเองนะคะแล้วก็จากนั้นเราก็จะแทนค่าเป็นสมการที่1ตรงนี้ลงไป ในวงเล็บ x วงหนึ่งตรงนี้เนาะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็จะมีค่าเป็นลบเศษหส่วน x นะคะก,ก็จะได้ว่า x ยอะกำลัง4คูณกับเป็นวงเล็บตรงนี้ก็แล้วกันเนาะลบเศษ1ส่วน x นั่นเองนะคะโอเคลบเศษ1ส่วน x แล้วก็เราก็คูณกันนะคะตรงนี้เนี่ยถ้าคูณกันแล้วจะตัด x ตรงนี้ x ตรงนี้นะคะก็จะเหลือเป็น 3ตัวนั่นเองหรือเป็น x อกยกกำลัง3นะคะแล้วก็ x อกยกกำลัง3เนี่ยคูณกับลบหก็จะได้เป็นลบเกยกกำลัง3นั่นเองค่ะแล้วก็บวกกับ1สลับที่กันก็จะได้เป็น1ลบกับ x อกยกกำลัง3นะคะแล้วก็สิ่งนั้นเนี่ยเราจะมาดูที่เป็นสูตรเป็นสูตรลบกันนะคะเป็นกำลังสามลบกันเนี่ยก็คือจะได้ว่า a ยกกำลังสามลบ b ยกกำลังสามตรงนี้อ่ะเป็นแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เราก็จะแทนค่าลงไปให้ a เนี่ยเป็น1นะคะแล้วก็ b เป็น x อนเองถ้า a เป็น1ก็จะได้เป็นยกกำลังสาเท่ากับ1าะก็จะตรงกันพอดีดังนั้นเราจะมาจัดรูปใหม่กันนะคะก็จะได้ว่ามีค่าเท่ากับ1ลบ x นะคะจากนั้นก็คูณกับ 1>, 1ยกกำลังสองก็คือมีค่าเป็น1นะคะบวกกับ1 x คูณ x นั่นเอง1คูณ x กนะคะก็จะได้เป็น x แล้วก็บวกกับ x ยกกกำลังสองคะ่ะซึ่งเรารู้แล้วว่าในวงเล็บเนี่ยตรงนี้นะคะจะมีค่าเท่ากับ0ตามโจทย์ที่เขาให้มาเลย<ม>ดังนั้น<ม>ก็จะได้ว่า 1-x ลบ x <ม>ก็จะคูณกับ0นั่นเองนะคะอ่าเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามคูณกับ0ก็จะต้องได้ค่าเป็น 0นะคะข้อนี้เราก็จะตอบว่า x ยจะกำลัง5บวก x ยจะกำลัง4แล้วก็บวก1เนี่ยมีค่าเท่ากับ0นั่นเองค่ะาตามในกรอบนี้เลยนะคะโอเคก็จะจบไปแล้วนะคะสำหรับวันละข้อก็เก่งได้ข้อที่8 7ค่ะ